สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง วันนี้เป็นทรงจอยๆเนาะ <laughs> ที่จริงก็บ่ได้จอยนะพี่น้องพอดีพอดีหมอนี้มันเป็นดำๆมานะเนาะ อันมื้อนี้มาหาหมอพี่น้อง มื้อนี้มาหาหมอเป็นเช้าวันจันทร์เนาะหมุนหาแสงเลยพี่น้องต้องขออภัยหลายๆค่ะสิว่า อันหมุนอีหยังกระดอกกระเดือเนาะ มื้อนี้อันมาเจาะเลือดพี่น้องมาเจาะเลือดตรวจโพแทสเซียม <laughs> มาตรวจโพแทสเซียมอีกแล้วนะเพราะว่าอันเที่ยวก้อนนี่นะพี่น้องเที่ยวก้อนว่าอันมาตรวจโพแทสเซียมนะ เขาบ่ได้ตรวจโพแทสเซียมนะพี่น้องเขาไปตรวจอันไต ที่จริงเขาอยากรู้ว่าผลโพแทสเซียมมันเท่าใดนะวันนี้ไปตรวจไตก็เลยได้มาใหม่พี่น้องมื้อนี้ก็ส่งสี สิเป็นจังไดนะแต่ถาเบิ่งพี่น้องผล เลือดจะออกคันบ่แม่นมื้ออื่นกับวันพฤหัสเพิ่นว่า มื้อนี้แมทธิวก็บ่ได้ไปโรงเรียนดอกพี่น้องบ่อันก็ยังเพลียอยู่เนาะ สิว่าเอาการแมทธิวให้ฟังพี่น้องแปลกๆเนาะวันพฤหัส วันพฤหัสอันคือเว้าสู่ฟังเนาะอันแมทธิวบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะแบบว่า <coughs> อาเจียนอะหยังซิเนาะ วันนี้ยามมื้อแลงก็เลยกินพิซซ่าก็แห้งหนักกว่าเก่าพี่น้องบัดนี้ตื่นเช้าขึ้นมาวิ่งพร้อม วิ่งพร้อมกินหยังเขาลงไปกะมีแต่หากออกกันนะพี่น้องบัดนี้ก็แห้งเพลียแห้งบัดนี้ วันอาทิตย์ก็ดีขึ้นแน่จักหน่อยพี่น้อง วันพฤหัสวันศุกร์ วันเสาร์ วันเสาร์ก็กินหยังบ่ได้พี่น้องกินหยังบ่ได้เลยแล้วก็วันอาทิตย์ก็เริ่มกินได้แน่เนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ยังเพลียอยู่นะข้อยก็เลยบ่ได้ให้ไปโรงเรียนพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่บ้าน อยู่บ้านวันนี้อัน <coughs> ก็สิให้แมทธิวมาตรวจเลือดพี่น้องมาตรวจเลือดว่าเช็คว่ามันเป็นไวรัสหรือว่าเป็นอีหยังอะนะ <coughs> ไวรัสเนาะคือเอิ้นเนาะ อันไวรัส <laughs> อีหยังนี่ล่ะพี่น้องเนาะ อะล่ะก็มื้อนี้ก็อากาศดีอยู่เด้พี่น้องอันแดดออก <laughs> แดดออกส่องหน้าเขาก็ออกได้นี่ตะกี้ก็บ่ออกก็บ่ออกนะพี่น้องตะกี้ก็บ่ออกก็อันเหลื่อมตา ตะกี้แดดก็บ่ออกได้พี่น้องอัน ข้อยมาเฮ็ดวิดีโอก็ฮู้ก็แดดออกเนาะตอนนี้พ่อน้องเจสสิก้าแล้วก็ อันไปเอาเครื่องมือเนาะสิมาซ่อมห้องน้ำแล้วพี่น้องห้องน้ำก็ ปูพื้นเนาะก็สิปูพื้นใหม่แล้วก็ เอาห้องน้ำใส่เนาะข้อยอันมื้อนั้นข้อยก็ไปอัน ไปอันเปลี่ยนยางรถเนาะตอนแรกว่าสองล้อบัดนี้สี่ล้อพี่น้องสี่ล้อก็ตกไปอัน600กว่าพี่น้อง600กว่าปอนด์โอ้ยมีแต่แนวเสียเงินแม่ย่าก็อันโทรมาบอกให้ฟังว่าอัน บ้านพ่อลุงอะนะอยู่ภาคเหนือพี่น้องก็ห้องน้ำรั่วคือกัน บ่แม่นห้องน้ำรั่วแม่แบบว่าอัน สังกะสีรั่วนะพี่น้องก็เลยไปซ่อมสังกะสีอีกมีแต่แนวอะนะวันนี้แม่ย่าตอนแรกเราว่าสิบ่มาอัน คริสต์มาสนะบัดนี้เราก็เลยเปลี่ยนใจสิมาคริสต์มาสพี่น้องเราจะมาคริสต์มาสมาอัน เพราะว่าบ้านเราอั่นห้องน้ำมันก็รั่ว น้ำมันรั่วคือกันนะพี่น้องแบบ ห้องรับแขกห้องรับหยังก็ต้องรื้อพรมขึ้นแล้วก็เปลี่ยน พื้นใหม่เปลี่ยนพรมใหม่อัน <coughs> เขาก็ยังบ่เฮ็ดให้พี่น้องจนกว่าไปฮอดเดือนมกรา ก็คือปีหน้า เราก็ต้องทนอยู่กับ ไปแบบว่าห้องที่มัน ซ่อมบ่แล้วนะเราก็ต้องทนอยู่แบบนั้น บัดนี้ทางอันเราก็เลยล่ม บัดนี้บริษัทก็เลยอัน บอกว่าสิให้เงินค่าโรงแรมให้ไปพักอยู่โรงแรมบ่มีทันมีเวลา มาซ่อมให้นะพี่น้องเขาก็จะมาซ่อมเดือนมกราแม่ย่าเราก็เลยตัดสินใจ <coughs> สิมาอัน มาคริสต์มาสแล้ว ก็สิเมือ ไปหาเลาะเที่ยวยุโรปพี่น้อง เราก็สิไปหาเลาะเที่ยวฝรั่งเศสไออิตาลีอิหยังไปจังซี่นะซ้ำเขาอันฮอดเดือนมกรานะพี่น้องซ้ำฮอดมื้อเราจังสิกลับมานะเนาะ เอาล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกเบิ่งบรรยากาศข้างนอกครึ้มอีกแล้วเบิ่ง <coughs> Say hello ท่านผู้ชมเนาะ
Hello. สวัสดีครับ Are we live?
อืม
Okay.
มีวิดีโอบ่ได้ไลฟ์ So everything okay?
Yeah, collected the Dremel and the shower thing, the new strip.
อืม
Get one of those as well, so that's good, isn't it?
You have to okay.
Mm-hmm.
เบิ่งพี่น้องบรรยากาศข้างนอก
I know there's lots of things to fix, but
อืม
one thing at a time.
อืม ฝนตกแล้วพี่น้อง ว่าหันแดดออกอยู่ฝนตกอีกแล้ว
Oh.
นี่ก็แซ็กโซบีพี่น้อง แซ็กโซบีแซ็กโซบี
Saxel Bay. Do you think they've took down that for sale sign on the bungalow?
No,
That's right.
I cannot take it off.
I think it's going to be on the market for 100 years.
อืม They on and off all the time.
On and off.
อืม
It's a good idea.